แตก03ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่
เลิศ
เลิศนะคะ
อุ้ยเกือบแตก3ตัวนะ
ฟันโอ้ยฟันศูนย์อะไรนะ
ฟันสี่
ฟันศูนย์ฟัน403แล้วออก503 นะคะ
สี่ไปกองอยู่หน้าหมดเลย
เลิศนะคะ เลิศ
สั่นสั่นสั่นมือสั่น
นี่ทุกคนนะคะ มีใครตามบ้างเอ่ย มีใครฟาดฟาดใส่บ้างไหม กูจ๊อบไหมล่ะ ฮะ มันเป็นยังไง ถูกไหมคะถูกหวยไหมใครรวยบ้างใครรวยบ้างคะทุกคนคะ ขอแสดงความยินดีกับ03ค่ะ นะฮะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ๊ะทำไมงวดนี้ถึงไม่นอนกองขี้ควายนะคะ ทำไมงวดนี้ทำไมถึงไม่นอนกองขี้ควายคะก็นี่ไงนะคะมันเป็นประจักษ์แล้วนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเธอแล้วอีกเลขหนึ่งนะที่ไม่ได้เอามาบอกนะคะ ช่างมันเถอะเพราะเราไม่เราไม่ได้บอกนะคะ นี่นะคะ
แต่ละคนตกแบบเต็มแล้ว
03โอเคอะใครรวยพิมพ์ว่ารวยมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะเดือนแรกวันแรกของเดือนนะคะวันแรกของเดือนของเราเจาะให้แค่30 34 39นะคะ เจาะแค่นี้นะคะทุกคนขาไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้หนึ่งหน้ากระดาษนะคะทุกคนขา ใครรวยบ้าง ใครรวยบ้างเอ่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรางวัลที่หนึ่งออกอะไรนะ6ตัวน่ะ
สั่งเอาตั้งแต่3ตัวก็ขนลุกแล้วนะคะสั่นแล้วตอนนี้ถูกเยอะมาก
ว้ายคอปเตอร์นะคะ นี่ ได้อยู่ค่ะโอเคนะคะทุกคนค่ะงวดหน้าตามกันใหม่ไหมถ้างวดหน้าตามกันใหม่ พิมพ์คำว่าตามมานะคะทุกคนค่ะพิมพ์ว่าตามเพราะว่าเลขนี้คือถือว่าไม่อั้นนะฮะ
จะได้นอนขี้แล้วค่ะ
เลขนี้ 434เนาะ434 503ไม่ได้นอนกองขี้ควายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะงวดนี้ถือว่าเราท้ากันเห็นไหมงวดนี้ถือว่าเราท้ากันนะคะ งวดนี้ถือว่าท้านะคะว่าถ้าไม่มี3เนี่ยจะนอนกองขี้ควายโชว์ทุกคนนะฮะถือว่าเราทำสำเร็จเราไม่ได้นอนกองขี้ควายนะคะทุกคนค่ะเป็นสักขีพยานด้วย เป็นสักขีพยานด้วยนะคะได้นิดหน่อยโอเคยินดีด้วยนะคะงวดหน้าตามกันใหม่นะทุกคนค่ะแต่งวดเนี้ยวันนี้มีทั้งลาวด้วยนะมีลาวด้วยเนาะ
ติดตามที่ลาวค่ะ
วันนี้ตามลาวก่อนนะคะโอเคเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำลาวต่อขอแสดงความยินดีกับวันแรกของเดือนกรกฎาคม30เราเข้าหลายๆคนได้หลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราถือว่าเรามีโชคร่วมกันใครที่ติดตามนะคะถือว่าได้รับโชคลาภนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงนะคะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็เป็นวันที่เริ่มต้นสำหรับเดือนใหม่เป็นการเริ่มต้นที่ดีของเรานะคะอย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะคะเพราะว่าสิ่งไม่ดีมันหลุดไปจากเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้ถือว่ามีความโชคดีและเป็นก้าวแรกของเดือนแล้วนะคะก็เฮงๆปังๆกันนะคะทุกคนค่ะไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันงวดหน้าเดี๋ยวคืนนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันรอบลาวพัฒนานะคะทุกคนค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ